สวัสดีค่ะ พบกับมุมมองตลาดการเงินทั่วโลกกับรายการ TMB One Click One Minute ทันโลก ประจำวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยว่าการใช้จ่ายด้านการก่อสร้างของสหรัฐร่วงลงเป็นเดือนที่สาม โดยปรับตัวลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนเมื่อเทียบรายเดือน ขณะที่ดัชนีภาคการผลิตของ ไอ เอส เอ็ม อยู่ที่ระดับ ห้าสิบสองจุดหก ในเดือนกรกฎาคม ลดลงจากระดับ ห้าสิบสามจุดสอง ในเดือนมิถุนายน ต่ำกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ ห้าสิบสาม ทั้งนี้ โกลแมนแซกออกรายงานคาดการณ์เมื่อวานนี้ว่า เฟดมีแนวโน้ม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหนึ่งครั้งในปีนี้ ขณะที่มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน และ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคม หลังจากที่เฟดออกแถลงการณ์หลังจากการประชุมเดือนที่แล้วว่า ความเสี่ยงในระยะใกล้ต่อแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐได้ลดน้อยลงแล้ว ในวันนี้ปัจจัยที่ต้องจับตามองได้แก่ ดัชนีการใช้จ่ายและรายได้ส่วนบุคคลเดือนมิถุนายนของสหรัฐ และผลการประชุมของธนาคารกลางออสเตรเลีย สำหรับค่าเงินบาทในวันนี้ เราคาดว่าดอลลาร์สหรัฐจะซื้อขายในช่วง สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ถึง สามสิบสี่จุดแปดเจ็ด โดยมีแนวโน้มแข็งค่าในกรอบแคบๆ ส่วนค่าเงินเยนจะเคลื่อนไหวในกรอบ ศูนย์จุดสามสี่ศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดสามสี่ห้าสอง สำหรับค่าเงินยูโรจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบแปดจุดห้าเก้า ถึง สามสิบเก้าจุดศูนย์สี่ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้กับรายการ TMB One Click One Minute ทันโลก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ